เช็คด่วน 3 กลุ่มเข้าเกณฑ์ รับเงินเยียวยาเราชนะ คนละ 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือน คุณอยู่กลุ่มไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากที่มีการแถลงข่าวความคืบหน้ามาตรการด้านการเงินเพื่อดูแลและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะณห้องประชุมวายุภักษ์ 4 ของกระทรวงการคลังนะคะ เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ในประเด็นของโครงการเราชนะ ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่า วิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ รวมถึงรายละเอียดอื่นๆในโครงการนะคะ ก็ระบุนะคะว่าโครงการเราชนะเป็นมาตรการสนับสนุนวงเงินให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย และได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ โดยให้เงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือน รวมเป็นเงินนะคะได้รับอยู่ที่คนละ 7,000 บาทต่อคนนะคะ ตลอดระยะเวลาของโครงการเลยนะคะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงินเยียวยาก้อนนี้นะคะ ก็มีอยู่ทั้งหมด 31.1 ล้านคนนะคะ ภายใต้กรอบวงเงินจำนวน 2.1 ล้านบาทนะคะ โดยจะโอนเงินให้ผ่านแพลตฟอร์มแอปเป๋าตังนะคะ เพื่อลดการสัมผัสเงินสด พัฒนาสู่สังคมไร้เงินสด และลดการแออัดในเรื่องของการต่อคิวยาวในการกดเงินสดนะคะ โดยให้ความช่วยเหลือครอบคลุมทุกกลุ่มอาชีพที่มีรายได้น้อยนะคะ ได้แก่กลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มอาชีพหาบเร่แผงลอย รับจ้างเกษตรกร และกลุ่มผู้ให้บริการขนส่งส่วนบุคคล เช่น แท็กซี่ ตุกตุก วินมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ส่วนวิธีการรับเงินจากเราชนะนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่นะคะ 1 นะคะ กลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเลยนะคะ ก็โอนเข้าบัตรคนจนนะคะ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ กลุ่มที่2นะคะ กลุ่มผู้ที่มีข้อมูลในฐานระบบอยู่แล้วนะคะ เช่น กลุ่มผู้ที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน กลุ่มนี้ก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ แต่ว่าจะต้องเข้าไปเช็คสิทธิ์ตัวเองใน www.raochana.com เพื่อดูว่าตัวเองมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์และได้รับสิทธิ์เราชนะหรือไม่นะคะ โดยจะเช็คได้ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มผู้ที่ไม่เคยมีข้อมูลในฐานระบบของรัฐใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะต้องลงทะเบียนเราชนะนะคะ เพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยาจำนวน 7,000 บาทนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com นะคะ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะคะ และก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะสำหรับวิธีการลงทะเบียนเราชนะของประชาชนกลุ่มที่ 3 นะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยและก็ไม่เคยมีฐานข้อมูลอยู่ในระบบของรัฐนะคะ ก็จะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com เท่านั้นนะคะ ส่วนขั้นตอนการลงทะเบียนเราชนะของกลุ่มที่ 3 นั้นนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะคะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะรอให้ตัวระบบเสร็จสมบูรณ์ก่อน จึงจะมีการแถลงเรื่องวิธีการลงทะเบียนอีกครั้งในลำดับต่อไปนะคะสำหรับกลุ่มที่ 3 นะคะ เมื่อลงทะเบียนเราชนะสำเร็จแล้วนะคะ ทางรัฐก็จะโอนเงินให้ทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีการโอนเงินงวดแรกให้ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ และจากนั้นนะคะก็จะโอนเงินให้ทุกวันพฤหัสบดีในแต่ละสัปดาห์นะคะสำหรับการใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะนะคะ ก็สามารถนำไปซื้อสินค้าในร้านค้าที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะ เช่น ร้านค้าธงฟ้า ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ส่วนของบริการโดยเฉพาะของการให้บริการขนส่งสาธารณะ เช่น แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ ก็สามารถใช้สิทธิ์เราชนะใช้จ่ายค่าบริการเหล่านี้ได้เช่นกันนะคะ ส่วนร้านค้าต่างๆ ก็ต้องมาลงทะเบียนเราชนะ เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาจับจ่ายผ่านแอปเป๋าตังโดยร้านค้าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะผ่าน www.raochana.com ได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ